ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่1119ป้ายวิญญาณ มีกลิ่นฝุ่นดินเข้มข้นโชยมาปะทะหน้า ภายในบ้านมีแมงมุมเต็มไปหมดให้บรรยากาศแปลกๆสิ่งของที่วางระเกะระกะกลับไม่ได้มากมายเพราะเท่าที่ฟังจากที่เอ้อเหนียงบอกก็คือตอนที่คนในบ้านนี้จากไป พวกเขาก็ได้ขนย้ายของไปหมดแล้วแม้แต่โต๊ะเก้าอี้ม้านั่งต่างๆก็มีน้อยจนน่าสงสาร คืนนั้นข้าอยู่ในห้องด้านในตลอดเมิ่งจีฟังเอ่ยเสียงเบา เซี่ยเฉียวก้มศีรษะลงเล็กน้อยและก้าวผ่านประตูแคบๆเข้าไปด้านใน บนพื้นมีไม้กระดานวางกระจัดกระจายแผ่นไม้บางแผ่นเคยถูกหนูกัดทะดูค่อนข้างไร้ระเบียบ พอเหยียบลงไปก็มีเสียงเอียดอัดดังเสียดหูฟังแล้วน่าอึดอัด ไม่มีอย่างอื่นแล้วหรือเซี่ยเฉียวเอ่ยถาม ไม่มีแล้วจริงๆเมิ่งจีฟังเองก็ทุกข์มากเช่นกันข้าไม่รู้จริงๆว่าไปล่วงเกินวิญญาณตนนี้ที่ตรงไหน วันนั้นตอนที่ข้าเข้ามาก็ค่อนข้างจะสุภาพเกรงใจอยู่หลังจากที่ข้าเข้ามาแล้วก็ยังกราบไหว้เทพเจ้าด้วยนะ ใครจะรู้ว่าจะมีวันดวงตกที่ไม่สามารถอธิษฐานขอพรจากเทพเซียนด้วยในวัดประจำเมืองนั้นยังมีคนมากราบไหว้ตั้งมากมายทุกวันเลย เขาไม่เข้าใจจริงๆ ว่าทำไมตัวเองถึงได้ไปยั่วยุวิญญาณชั่วร้ายเสียได้ เซี่ยเฉียวมองไปรอบๆการตกแต่งภายในห้องนี้เรียบง่ายมากมีแค่เตียงกับโต๊ะอย่างละตัวเท่านั้นบนเตียงนั้น ไม่มีมุ้งแต่มีผ้าห่มที่ขาดรุ่งริ่งจนแทบดูไม่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เซี่ยเฉียวข้ามเตียงแล้วมองไปที่พื้นอีกครั้ง ทันใดนั้นนางพบว่าท่ามกลางกระดานไม้ที่ระเกะระกะมากมายมีกระดานไม้สั้นๆอยู่แผ่นหนึ่งนางหยิบมันขึ้นมาดู ป้ายวิญญาณของหงใช่สะใภ้เอ้อเหนียงเซี่ยเฉียวอ่านมันออกมาด้วยความรู้สึกจนใจ จากนั้นก็ส่งมันให้เมิ่งจีฟังวันนั้นเจ้าเหยียบนางหรือเปล่า เดิมทีป้ายวิญญาณนี้ก็มีฐานตั้งอยู่แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานหลายปีไม้ผุพังไปบ้าง ฐานไม้นั้นจึงหลุดแยกออกทำให้ป้ายวิญญาณนี้วางอยู่บนพื้นเหมือนกับแผ่นไม้ทั่วไปอื่นๆตอนที่เมิ่งจีฟังมาถึงที่นี่ในวันนั้นก็มืดค่ำแล้วเขาคงไม่ได้มองของพวกนี้ให้ละเอียดหรอก ต่อให้เป็นเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็จะต้องรีบร้อนที่จะจากไปจนเพิกเฉยมัน เมิ่งจีฟังเองก็งุนงงไปหมดแล้วข้าไม่รู้จริงๆนี่ ไม่ใช่เพราะเจ้าตาบอดมองไม่เห็นหรอก แต่นางก็อยู่ที่นี่ของนางคนเดียวมานาน จู่ๆเจ้าก็โผล่มาเหยียบนางใครจะมันจะไปพอใจได้ เซี่ยเฉียวพูดช้าๆแต่แทงใจดำ ยิ่งไปกว่านั้นเชเออเหนียงคนนี้ยังมีความแค้นอยู่ในใจนางรู้สึกว่าตนเองถูกคนอื่นเพิกเฉยอยู่เสมอจึงได้ไม่ยอมไปเกิดใหม่เสียที ตอนนี้นางก็ตายไปแล้วเมิ่งจีฟังก็ยังมาเพิกเฉยมองข้ามนางไปอีก นางระบายความแค้นไม่ได้จึงได้ติดตามเขาไป อันที่จริงวิญญาณตนนี้ก็ยังพอพูดจารู้เรื่องอยู่ ตอนที่นางถามก็ตอบแบบจริงใจไม่มีการโกหกกับเมิ่งจีฟังนางก็แต่ติดตามเฉยๆไม่ได้สร้างปัญหาอื่นใดไอแค้นมากมายขนาดนี้แต่นางก็ยังสามารถระงับยับยั้งได้นั่นก็ถือว่าหาได้ยากแล้ว เซี่ยเฉียวสั่งให้เมิ่งจีฟังถือแผ่นป้ายนั้นแล้วพากันเดินออกไปข้างนอก เร็วอย่างนี้เลยทั้งหมดทั้งมวลนี้ยังไม่ถึงหนึ่งเคอเลยนะ บ้านหลังนี้ไม่ได้ใหญ่โตจะใช้เวลานานได้อย่างไรเซี่ยเฉียวย้ำยิ้มสายตาที่มองจ้าวเสวียนจิ่งก็อ่อนโยนมากเช่นกัน เมิ่งจีฟังแค่นเสียงเหมือนแมวขู่ออกมาสองที เดิมทีจ้าวเสวียนจิ่งคิดว่าอาจมีวิญญาณอยู่ข้างในไม่แน่พวกเขาอาจจะถูกกักไว้ข้างในสักพัก แต่ก็คิดว่าในเมื่อเมิ่งจีฟังสามารถออกไปจากที่นี่ได้ปัญหาที่นี่ก็คงจะไม่ได้ใหญ่นัก เซี่ยเฉียวจะต้องจัดการได้แน่ แค่อาจจะใช้เวลาหน่อยเท่านั้น เขาแค่นึกไม่ถึงว่าจะเร็วขนาดนี้ ภายใต้แสงอาทิตย์ป้ายวิญญาณนั้นยิ่งดูเย็นเยือกยิ่งขึ้น เงาของเมิ่งจีฟังกลายเป็นสองเงาอีกครั้ง อีกเงาหนึ่งก็ยังเป็นเงาที่ไร้ศีรษะ โจเว่ยจงเองก็ตกใจเช่นกันเขาเคยเห็นปรมาจารย์จับวิญญาณมาก่อนก็จริง แต่ก็ยังไม่เคยเห็นปรากฏการณ์จริงๆและแปลกประหลาดเช่นนี้มาก่อน ตอนที่1120เข้าฝัน วิญญาณตนนี้ปรากฏตัวขึ้นตั้งแต่ที่เซี่ยเฉียวนำป้ายวิญญาณออกมาแล้ว นางมองป้ายวิญญาณด้วยท่าทางโดดเดี่ยวและอ้างว้างมาก แผ่นป้ายวิญญาณนี้เก่าแล้วข้าเอาอุปกรณ์แกะสลักมาด้วย ประเดี๋ยวข้าจะหาไม้ดีๆมาแกะสลักป้ายให้เจ้าใหม่สักอันถ้าหากเจ้ารู้ว่าครอบครัวของตัวเองชื่อเสียงเรียงนามว่าอย่างไร หลังจากที่กลับไปแล้วพวกข้าจะตามหาพวกเขาให้แล้วส่งป้ายวิญญาณกลับไปดีหรือไม่เซี่ยเฉียวเอ่ยถาม ใช่เออเหนียงส่ายหน้า ตอนนั้นพวกเขายังจำข้าไม่ได้ ตอนข้าตายไปพวกเขาจะสนใจป้ายวิญญาณได้อย่างไรอันที่จริงนางเข้าใจดี นอกจากนี้ลูกๆของนางก็แก่ชราแล้วพวกเขาคงจะลืมนางหมดสิ้นไปนานแล้ว หลังจากเป็นวิญญาณมาหลายปี อันที่จริงนางเองก็คิดอะไรได้หลายอย่าง เมื่อนางมองย้อนกลับไปในชีวิตของตนเอง นางก็พอจะเข้าใจได้ว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นางโง่เกินไป เมิ่งจีฟังคุกเข่าจู่ๆเซี่ยเฉียวก็ตะคอกใส่เมิ่งจีฟัง เปลือกตาของเมิ่งจีฟังกระตุกแข้งขาเขาอ่อนลงแต่เขาก็ยังกัดฟันถามมีสิทธิ์อะไร เขาเป็นถึงคุณชายเมิ่งทำไมจะต้องคุกเข่าง่ายๆอย่างนี้และมันยังเป็นคำสั่งของนักพรตอย่างโม่ชูเซิงด้วย เซี่ยเฉียวมองเขาอย่างเย็นชาเจ้าเสวียนจิงเตะเขาโดยไม่พูดอะไรสักคำ พริบตานั้นเข่าของเขาก็งอพับลงแล้วตัวเขาก็ล้มกระแทกลงกับพื้นทันที เจ้ามายืมบ้านคนอื่นอาศัยค้างคืนแล้วยังไปเหยียบป้ายวิญญาณของเขาอีก จะต้องขอบคุณและขอโทษเขาด้วยเซี่ยเฉียวเอ่ยเหตุผล วิญญาณตกตะลึงไปเล็กน้อย ไม่ต้องหรอกไหนเลยจะต้องขอโทษนาง แม้ว่านางจะพูดออกมาอย่างนั้นก็จริง แต่เมื่อเห็นว่าเขาคุกเข่าให้นางก็รู้สึกมีความสุขเล็กน้อย สีหน้าของเมิ่งจีฟังดูไม่จืดแต่ด้วยอำนาจของรัชทายาทเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องก้มศีรษะให้นาง ข้าขอโทษท่าน และขอบคุณที่ให้ที่พักพิงข้าจึงไม่ต้องนอนในป่าวันนั้น เจ้าจะต้องขอบคุณนาง เซี่ยเฉียวมองเขาอย่างจริงจังสถานที่นี้มีพลังหยินและไอแค้นไม่น้อย จะต้องมีพวกงูหนุ่มดะแมงมากมายแม้ว่าเจ้าจะเข้าไปในห้องแล้วก็ตามข้อ อาเกรงว่าคงไม่พ้นต้องเดือดร้อนประสบเหตุจากสิ่งเหล่านั้นเป็นแน่แต่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่มืดมิดอย่างนั้น เจ้ากลับสามารถผ่านพ้นค่ำคืนนั้นไปได้โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น หากข้าเดาไม่ผิด คืนนั้นสะใภ้ใช่ได้คอยขับไล่อันตรายมากมายให้เจ้าและคุ้มครองให้เจ้าปลอดภัยเซี่ยเฉียวเอ่ยอีก เมิ่งจีฟังได้ยินเช่นนั้นก็เงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจเป็นไปได้อย่างไร เซี่ยเฉียวกลับมองไปที่สะใภ้ใช่ สะใภ้ใช่พยักหน้าอย่างเงียบๆไม่มีใครอยู่ที่นี่มานานแล้ว แค่เห็นแวบแรกข้าก็รู้แล้วว่าคุณชายเมิ่งผู้นี้เป็นคุณชายผู้บอบบาง เขาคงจะพบกับเรื่องลำบากจึงมาอาศัยพักพิงในบ้านข้าแค่หนูตัวเดียวก็ทำให้เขาตกใจจนตัวสั่น ดูน่าสงสารอยู่น้ำเสียงสะใภ้ใช่สงบมาก เจ้าปกป้องคุ้มครองเขาแต่เจ้าไม่คิดว่าเขาจะเหยียบแผ่นป้ายวิญญาณของเจ้าอย่างนั้นหรือเซี่ยเฉียวถอนหายใจ สะใภ้ใช่ส่ายศีรษะข้าเข้าฝันเขา เซี่ยเฉียวชะงักไปครู่หนึ่ง เข้าฝัน ปกติแล้วจะต้องเป็นคนในครอบครัวเท่านั้นจึงจะเข้าฝันกันได้ อย่างไรก็ตามวิญญาณตนนี้มีพลังมากและเมิ่งจีฟังก็อยู่ในอาณาเขตของนางด้วย ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ข้าบอกให้เขาระวังหน่อยอย่าเหยียบข้าแต่เขาก็ไม่ฟังนั่นเป็นเหตุผลที่นางแค้น เช่นเดียวกับที่นางแค้นสามีและลูกๆของนางเองนั่นแหละทั้งๆที่นางทุ่มเทอย่างมาก แต่กลับไม่มีใครให้ความสำคัญกับคำพูดของนางเลย เซี่ยเฉียวถามเมิ่งจีฟังเกี่ยวกับความฝัน พอเมิ่งจีฟังได้ยินเช่นนั้นเขาก็อยากร้องไห้ขึ้นมาทันที วันนั้นข้ากลัวแทบตายแล้วจะนอนหลับลงได้อย่างไรข้าแค่งีบหลับไปนิดหน่อยเท่านั้น ในระหว่างที่กำลังเคลิ้มข้าก็อาจจะฝันไปแต่ข้าจำไม่ได้นี่เมิ่งจีฟังรู้สึกว่าในใต้หล้านี้ไม่มีใครที่ถูกปรักปรำหนักเท่าเขาแล้ว เจ้าเองก็ได้ยินแล้วเมิ่งจีฟังเองก็ไม่ได้ตั้งใจข้าไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจแทนเจ้าได้ว่าจะยกโทษให้เขาหรือไม่ แต่การตามติดคนเป็นก็จะมีผลต่อบุญกุศลวาสนาของเจ้าตอนนี้ก็คลี่คลายความเข้าใจผิดได้แล้ว เอาอย่างนี้ดีไหมให้ข้านำป้ายวิญญาณของเจ้าไปที่วัดอวีให้นักพรตดูแลให้ แล้วหากเจ้ายังมีความปรารถนาอะไรก็ขอให้บอกข้าข้าจะช่วยทำให้แทน ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่1121สิงร่าง ที่เซี่ยเฉียวทำได้ก็แค่ทำความปรารถนาสุดท้ายของนางให้เป็นจริง แต่นางกลัวว่าวิญญาณตนนี้จะยังไม่ยอมจากไปเหมือนเดิม หากนางไม่ให้ความร่วมมือ นางก็มีแต่จะต้องใช้กำลังบังคับเท่านั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นก็คงจะต้องมีการบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย แล้วจะทำอย่างนั้นไปทำไม เซี่ยเฉียวค่อนข้างสับสน โชคดีที่หลังจากที่สะใภ้ใช้นิ่งเงียบไปครู่หนึ่งนางก็พยักหน้าตกลง ข้าอายุสั้นไม่ค่อยได้มีประสบการณ์อะไรมากมาย ความสามารถก็มีน้อย ข้าไม่มีความปรารถนาอื่นใดนอกจากทำตัวเป็นคนไม่มีศีลธรรมสักวัน หมายความว่าอย่างไร เซี่ยเฉียวขมวดคิ้วมุ่น ตลอดชีวิตของข้าข้าเป็นคนว่าง่ายทำงานงกๆทุกวันเป็นห่วงแต่คนอื่น หากถามว่าความปรารถนาสุดท้ายของข้าคืออะไรข้าอยากจะเป็นตัวของตัวเองสักครั้งตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ วิญญาณเอ่ยอีกครั้ง ความปรารถนานี้ออกจะยุ่งยากเล็กน้อย หากสะใภ้ใช่อยากเป็นตัวของตัวเอง นางคงไม่สามารถทำแทนได้อย่างแน่นอน กล่าวอีกในหนึ่งก็คือจะต้องให้วิญญาณตนนี้สิงร่างนางเพื่อกลับมามีชีวิตสักวันหนึ่ง แต่แบบนี้ก็แปลว่านางจะต้องยอมสละร่างกาย เซี่ยเฉียวไม่ยินดีจะทำอย่างนั้น นางทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดแล้วจริงๆเพื่อที่จะมีชีวิตรอดแต่การสิงร่างนี้กลับเป็นสถานการณ์ที่นางไม่ชอบที่สุดแล้ว นางเองก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นมาแล้ว นางจึงรู้ว่ามันเป็นอะไรที่นางรู้สึกไม่ดีเลย อีกอย่างหากเป็นการให้คนอื่นใช้ร่างนางในสถานการณ์ที่ไม่มีทางเลือกก็แล้วไปเถอะแต่นี่มันน่าอึดอัดใจ ไม่ดีเลย เกิดอะไรขึ้นเจ้าเสวียนจิงถามเมื่อเห็นว่าเซี่ยเฉียวนิ่วหน้า เซี่ยเฉียวจึงเล่าสถานการณ์ให้เขาฟัง เจ้าเสวียนจิงได้ยินแล้วก็คลายคิ้วที่ขมวดมุ่นไงเมืองจีฟังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้หรือ แม้ว่าวิญญาณเข้าสิงร่างคนทั่วไปจะมีผลกระทบแต่ท่านเป็นปรมาจารย์ท่านจะต้องทำให้ผลกระทบนี้เกิดขึ้นน้อยที่สุดได้ไม่ใช่หรือ ทำได้กระมังการเข้าสิงร่างคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แต่สะใภ้ใช่ติดตามเมิ่งจีฟังมานานแล้ว ทั้งสองคนมีเวรกรรมต่อกันถ้าหากให้นางสิงร่างเขาก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่จริงๆ นางใช้ยันคาถาหน่อยก็สามารถรับรองได้ว่าจะไม่มีผลเสียต่อร่างกายของเมิ่งจีฟังและทำลายบุญกุศลของวิญญาณ ก็ได้แล้วนี่เจ้าเสวียนจิงเอ่ยสบายสบาย แต่เขาเป็นผู้ชายนี่เซี่ยเฉียวจนปัญญาเล็กน้อยสะใภ้ใช่ต้องการเป็นผู้หญิงที่ไร้ศีลธรรม ให้เขาเปลี่ยนไปสวมเสื้อผ้าผู้หญิงก็พอแล้วก็แค่วันเดียวเท่านั้น ให้ถือว่าเขาเป็นผู้หญิงสักวันเจ้าเสวียนจิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ย ประเดี๋ยวค่อยบอกคนอื่นทีหลังว่าให้ทุกคนทำเป็นหูหนวกตาบอดมองไม่เห็นไปเสียก็ได้แล้ว อย่างไรก็ตามจะให้นางสิงร่างเซี่ยเฉียวก็เป็นไปไม่ได้แน่นอน เขาเคยเห็นเซี่ยเฉียวถูกสิงร่างกับตาตัวเองมาแล้วและเขาไม่อยากที่จะเห็นภาพนั้นอีกเป็นครั้งที่สอง ยิ่งไปกว่านั้นร่างกายของนางก็ไม่ดีเอาเสียเลยหากนางถูกสิงครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนจึงจะบำรุงฟื้นฟูกลับมาได้ เซี่ยเฉียวมองไปที่วิญญาณเจ้าคิดว่าได้ไหม เมิ่งจีฟังตกตะลึงเมื่อได้ยินที่พวกเขาพูดกัน เขาอยากตะโกนออกมาสักครั้งเพื่อแสดงการปฏิเสธ แต่โจวเว่ยจงกลับวางมือบนไหล่ของเขาคุณชายเมิ่งหากเรื่องนี้ต้องลำบากถึงปรมาจารย์โม่ รัชทายาทก็จะไม่พอพระทัย ใต้เท้าเซี่ยก็คงไม่พอใจยังมีอาจารย์เซียวอาจารย์ซัง และคุณชายเจียงพวกเขาจะต้องจดจำเจ้าไปตลอดแน่ๆเมิ่งจีฟังมีสีหน้าสิ้นหวัง เขาไม่ควรตามเดรัจฉานพวกนี้มาคนเดียวจริงๆรังแกเขาที่อ่อนแอและไม่มีใครหนุนหลัง แต่โจเว่ยจงรู้สึกว่าเดิมทีมันก็เป็นการแก้ไขปัญหาให้กับเมิ่งจีฟังอยู่แล้ว เขาต้องทำอะไรบ้างก็เป็นสิ่งที่สมควรแล้วยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเทียบกันแล้วหากปรมาจารย์ถูกสิงร่างจะมีอันตรายมากกว่า เขารู้ว่าคนที่รู้แจ้งหยินหยางนั้นแตกต่างจากคนทั่วไปหากวิญญาณตนนี้ออกไป และมีวิญญาณตนอื่นที่อยู่ใกล้ฉวยโอกาสเข้ามาเล่าจะเป็นอย่างไร พอถึงเวลานั้นพวกเขาก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว สะใภ้ใช่ลังเลเล็กน้อย แต่กลิ่นอายของเซี่ยเฉียวทำให้นางหวาดกลัวเล็กน้อย ดังนั้นนางจึงพยักหน้าตกลงในที่สุด ตอนที่1122ไม่มีที่ให้หนี เซี่ยเฉียวรู้สึกโล่งใจในทันทีแต่สายตาของเมิ่งจีฟังกลับเต็มไปด้วยความอาฆาตมาตร้าย สายตาใจดีมีเมตตาของนางจ้องหน้าเมิ่งจีฟังและมุมปากของนางยกยิ้มที่สมบูรณ์แบบ น้ำเสียงของนางอ่อนโยนราวกับสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิกกระทบกับก้อนกรวดมันช่างเบาและไพเราะ คุณชายเมิ่งเจ้าตัวไม่สูงมาก ในเมื่อเจ้าเหยียบป้ายวิญญาณของนางแล้ว หากขอให้เจ้าช่วยทำความปรารถนาให้ใช่เอ้อเหนียงสักหน่อยก็คงจะไม่ทำให้เจ้าลำบากมากเกินไปใช่ไหม ลำบากเมิ่งจีฟังถึงตาใส่นาง เฮ้อใช่เอ้อเหนียงช่างน่าสงสารจริงๆทั้งชีวิตของนางไม่เคยมีประสบการณ์ชีวิตที่มีความสุขมาก่อนเลย ไม่เหมือนเจ้าคุณชายเมิ่งที่เกิดมาพร้อมกับเสื้อผ้าหรูหราอาหารรสเลิศ และบ่าวรับใช้เต็มบ้านเจ้ายังเป็นคนใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อเผื่อมีเมตตาและน่ารักเซี่ยเฉียวพูดอะไรเจ้าเล่ห์ออกมาอย่างหน้าด้านๆเมิ่งจีฟังโชคดีเกิดจากโชคชะตาของเขาเอง เซี่ยเฉียวกำลังใช้ศีลธรรมเพื่อกดขี่เขา หากเขาไม่ตกนรกแล้วใครจะลงนรก ท่านนักพรตอย่างท่าน แอบร้าย เมิ่งจีฟังตกตะลึงเล็กน้อยและถอยห่างครั้งแล้วครั้งเล่า จากนั้นเขาก็พบว่าตนเองไม่มีที่ให้หนีไปไหนแล้วจริงๆรัฐทายาทและโจเว่ยจงกำลังจ้องเขาอยู่แม้ว่าเขาจะกล้าเอ่ยเรื่องซุบซิบนินทารัชทายาท แต่ความจริงแล้วเขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าท่านอาของเขาเป็นคนมีคุณธรรมไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร รัชทายาทก็ไม่เคยทำอะไรเขาเพราะเห็นแก่หน้าของท่านอาหญิงและองค์ชายสี่ อย่างมากก็แค่ลงโทษเล็กน้อยเท่านั้น แต่เขาไม่กล้าปฏิเสธความประสงค์ของรัชทายาท ข้าทำอย่างไรได้เขาไร้เรี่ยวแรงจะขัดขืนจริงๆได้แต่ต้องกัดฟันอุทิศตนให้พวกเขา น่าจะมีเสื้อผ้าที่ข้ายังไม่ได้ใส่อยู่ในรถม้าของข้า เจ้าแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าก็พอเซี่ยวเฉียวเอ่ยอีก เมิ่งจีฟังรู้สึกว่าเขาถูกลบหลู่ เปลี่ยนไปใส่เสื้อผ้าผู้หญิง หากคนอื่นรู้เขาจะเป็นอย่างไร เจ้าวางใจได้อย่างมากพวกเราก็แค่ค้างอยู่ข้างนอกอีกสักวัน พอถึงพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจ้าก็ถือว่าทำความปรารถนาของสะใภ้ใช่สำเร็จแล้ว จากนั้นก็ค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับเป็นผู้ชายหลังจากที่กลับไปแล้วพวกเราจะไม่บอกญาติและสหายของเจ้าแน่นอน ไม่ทำให้เจ้าอับอายแน่ เซี่ยเฉียวเอ่ยอีก เจ้าเสวียนจิงรู้สึกว่าเซี่ยเฉียวเกรงใจเมิ่งจีฟังมากไปหน่อย เจ้าเด็กนี่ไม่ยอมคิดดูให้ดีๆบ้างว่าทั้งหมดนี้เป็นการทำเพื่อใครกันแน่ เขาถูกวิญญาณติดตามหากเขาไปหานักพรตที่วัดอื่นก็คงจะไม่สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้อย่างนี้ คงทำได้เพียงแต่บังคับเก็บวิญญาณไปและหลังจากที่เก็บวิญญาณไปแล้ว เขาก็อย่าได้หวังเลยว่าจะได้แข็งแรงกระโดดโลดเต้นได้เหมือนเดิมในทันที ยิ่งไปกว่านั้นทั้งที่เขาโตมาขนาดนี้แล้ว แต่คาดว่าคงจะไม่เคยได้ทำกุศลอะไรมากมาย ไร้ความคิดและไร้คุณธรรมตอนนี้เขามีโอกาสได้ทำให้วิญญาณจากไปอย่างสบายใจร่วมกับเซี่ยเฉียว มันจะต้องเป็นผลดีต่อเขาอย่างแน่นอน แน่นอนว่าเขาเป็นรัชทายาท สิ่งที่เขาไม่พอใจยิ่งกว่าก็คือการที่ตระกูลเมิ่งสั่งสอนให้เมิ่งจีฟังกลายเป็นคนเอาแต่ใจอย่างนี้ เขาโตขนาดนี้แล้วแต่ก็ยังไม่รู้ความไม่รู้หรือว่าตนเองไม่สามารถขัดคำสั่งของเขาได้ พอเห็นสีหน้าน่าทุปตีของเขาแล้วเขาก็อยากที่จะมีประสบการณ์เป็นฮ่องเต้ทรราชขึ้นมาสักครั้งและตัดหัวเขาเป็นคนแรก สายตาที่อึมครึมของรัชทายาททำให้เมิ่งจีฟังมีลางสังหรณ์ไม่ดี ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าคร่ำครวญอีกต่อไป และพยักหน้าแต่โดยดี เซี่ยเฉียวกลับไปที่รถม้าค้นดูเสื้อผ้าอยู่สักพัก นางมักจะต้องเปลี่ยนตัวตนของตนเองอยู่เสมอ ดังนั้นจึงมีเสื้อผ้าทั้งเก่าและใหม่หลายชุดเตรียมไว้บนรถม้า จะให้เมิ่งจีฟังใส่ชุดที่นางเคยใส่แล้วก็คงไม่ดี นางจึงได้แต่ต้องหยิบชุดใหม่เอี่ยมออกมา อาจารย์เซียวและคนอื่นๆไม่รู้เรื่องราวอะไรทั้งนั้น พวกเขาเห็นว่าโจวเว่ยจงพาเมิ่งจีฟังเข้าไปในรถม้าด้วยกันทำไมก็ไม่รู้ ไม่เพียงแต่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเท่านั้นแต่ยังต้องแต่งหน้าแบบผู้หญิงด้วย หลังจากที่โอเอกันอยู่นานเมิ่งจีฟังก็ลงจากมารถม้าในที่สุด พรืดเซี่ยผิงกังที่กำลังดื่มน้ำจากถุงหนังพ่นน้ำออกมาทันทีเจียงจี้ลู่เองก็ตกตะลึงเช่นกัน เขาจ้องมองเมิ่งจีฟังตาค้างด้วยความมึนงงเล็กน้อย ตอนที่1123ผู้มีพระคุณและศัตรูคู่แค้น เซียวอวีหลงหน้าแดงและส่ายศีรษะอย่างเงียบๆเด็กหนุ่มนี่ช่างสรรหามาเล่นกันจริงๆเขาไม่เข้าใจเลยว่านี่พวกเขากำลังเล่นอะไรกัน ส่วนซันโยก็ยังเป็นลมอยู่เลย ไม่ได้ค่าทำผมไม่เป็นและไม่รู้ว่าต้องแต่งหน้าอย่างไรด้วยดูขี้เหร่จริงๆโจวเว่ยจงนิ้วหน้าด้วยความลำบากใจ เขาอายุเท่านี้แล้วยังไม่เคยวาดคิ้วให้ภรรยา แต่กลับจะต้องมาเขียนคิ้วให้ผู้ชายทั้งแท่งแบบนี้ โจวเว่ยจงมือไม้สั่นและรู้สึกอยากอาเจียนจริงๆดีที่เขายังทนไว้ได้ เซี่ยเฉียวเองก็รู้สึกว่าเขาแต่งหน้าออกมาได้ไม่น่าดูเลยจริงๆเมิ่งจีฟังอายุประมาณ 18-19 ที่จริงก็ควรจะมีหนวดได้แล้วแต่ใบหน้าเขากลับสะอาดสะอ้าน แม้จะมีรอยหนวดครึ้มๆเล็กน้อยแต่ปกติเขาก็จะคอยจัดการมันทุกวันจึงไม่ได้ดูสกปรกอะไร แต่คิ้วของเขาหนาและเข้มเกินไปเต็มไปด้วยความองอาจใบหน้าของผู้ชายก็ค่อนข้างใหญ่พอเติมแป้งแต่งหน้าลงไปจึงดูไม่เข้าท่า ปรมาจารย์โม่หรือท่านมาลองหน่อยไหมหากข้าเป็นวิญญาณตนนั้นแล้วมาเห็นหน้าตัวเองเป็นแบบนี้ ข้าก็คงไม่พอใจเหมือนกันโจวเว่ยจงอดบ่นพึมพำไม่ได้ เซี่ยเฉียวกำลังก้าวเข้าไปขณะที่เจ้าเสวียนจิงเอ่ยขึ้นซันโยเล่า เด็กนั่นช่างไร้ประโยชน์พอพินของเขาพังไปก็ปวดใจจนเป็นลมไปแล้วเซี่ยผิงกังพูดไปเรื่อย รอให้เขาฟื้นก่อนเขาแต่งได้ดีกว่าใครทั้งนั้นเจ้าเสวียนจิงจัดแจงเรียบร้อย พอทุกคนนึกถึงความสามารถของซันโยแล้วก็ไม่รู้สึกติดใจสงสัยแต่อย่างใด ซันโยยังคงอยู่ในความฝันของตนเอง ขณะที่เขากำลังฝันก็รู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาอย่างรุนแรง พอลืมตาขึ้นเขาก็เห็นแววตาทรงพลังคู่นั้นของเซี่ยผิงกังทันที ตื่นตื่นเซี่ยผิงกังเก็บไม้เก็บมือข้าบอกแล้วว่าเขาไม่เป็นไร น่าจะแค่นอนหลับสบายเกินไปมากกว่า เวลานี้พระอาทิตย์ก็ลับเหลี่ยมเขาไปแล้ว เดิมทีเซี่ยผิงกังก็อยากจะรอให้ซังโยตื่นขึ้นมาเองแต่เขาก็กังวลว่าคนคนนี้จะนอนจนถึงพรุ่งนี้เช้า เขาจึงได้เริ่มหยิกไปตามเนื้อตัวของซันโยแต่เนื่องจากเขามีแรงมากเนื้อตัวของซันโยจึงเริ่มแดงปวดแสบปวดร้อนขึ้นมามันเจ็บเอาการ ซันโยนึกเรื่องพินของเขาขึ้นมาได้ทันที และไม่อยากเห็นหน้าเซี่ยผิงกังอีกแล้ว คนผู้นี้เป็นทั้งผู้มีพระคุณของเขาและยังเป็นศัตรูคู่แค้นตัวฉกาจของเขาด้วย พินที่น่าสงสารของเขาโปรดอภัยที่เขาไร้ความสามารถไม่สามารถที่จะแก้แค้นเขามันได้แล้ว ตื่นแล้วก็ดี เจ้าเด็กตระกูลเมิ่งนั่นรอเจ้านานแล้วเซี่ยผิงกังเอ่ยเสริมขึ้นมา เขามึนงงเล็กน้อยแล้วเจียงจิ้นลู่ก็รีบเล่าสถานการณ์ให้ซังโยฟังอย่างละเอียดซังโยได้ยินแล้วรู้สึกว่า ตนเองดูเหมือนจะไม่ได้น่าอนาถขนาดนั้นหากเทียบกันแล้วเมิ่งจีฟังยังดูจะสวยมากกว่าเขาเสียอีก เขาเงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็เชิญเมิ่งจีฟังมาทางนี้และจัดการแต่งหน้าแต่งตาให้เขา ซังโยปัดแปรงในมือด้วยสีหน้าจริงจังและหยิบบางอย่างสำหรับแต่งขนคิ้วออกมาจากอกเสื้อค่อยๆจัดการคิ้วเป็นจังหวะ ลมหายใจของเขาแทบจะโดนหน้าของเมิ่งจีฟัง ใบหน้าของเมิ่งจีฟังแดงก่ำด้วยความละอายอย่างยิ่ง ทั้งเซี่ยผิงกังและโจวเว่ยจงต่างก็อยากรู้อยากเห็นมากชายร่างใหญ่สองคนพากันมายืนซ้ายคนขวาคนข้างๆพวกเขาด้วยกลัวว่าจะพลาดขั้นตอนเล็กๆน้อยๆไป จีจีจีเป็นผู้หญิงนี่ยุ่งยากจริงๆยังต้องมาวาดคิ้วด้วยทั้งเล็กทั้งโค้งแบบนี้สวยตรงไหนกันเซี่ยผิงกังทำท่าทางรังเกียจเล็กน้อย เจ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้ใบหน้าผู้หญิงมีความอ่อนโยนคิ้วแบบนี้สิถึงจะดูดี ใบหน้าของคุณชายมันก็พอจะถูไถไปได้โครงร่างก็ไม่ได้ใหญ่โตเกินไปนัก ข้าว่าประเดี๋ยวก็จะกลายเป็นสาวงามคนหนึ่งได้แล้วโจเว่ยจงวิพากษ์วิจารณ์ตามๆกัน ข้าว่าอาจารย์อวีไม่น่าจะชอบแต่งหน้าวาดคิ้วอะไรแบบนี้เซี่ยผิงกังอดพูดขึ้นมาไม่ได้ เหลวไหลน้องสาวของข้าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน ทำไมนางจะไม่วาดเล่า จะต้องเป็นเพราะเจ้าสายตาไม่ดีแน่ๆก็เลยมองไม่ออกอีกอย่างน้องสาวของข้าทำงานให้บ้านเจ้า นี่ไม่คิดจะซื้อแป้งซื้อชาติให้นางใช้บ้างเลยหรือหากนางขายไม่ออกจะทำอย่างไร ตอนที่1124คนงาม พอพูดถึงอวีเซียนโจเว่ยจงก็มีอคติกับเซี่ยผิงกังค่อนข้างมากทีเดียว เซี่ยผิงกังไม่เคยซื้อของใช้สำหรับสตรีให้อวีเซียนเลยจริงๆ เขาคิดว่าอวีเซียนฝึกยุทธ ดังนั้นสิ่งที่เขาเคยส่งให้ก็จะเป็นผ้าเช็ดเหงื่อสำหรับผู้ชายหินลับมีดผู้สำหรับทวน สำหรับเขาแล้วของเหล่านี้ใช้งานได้จริงไม่ใช่ของที่เอาไว้อวดโอ พอเขาได้ยินที่โจเว่ยจงพูดอย่างนั้นแล้วก็อดขมวดคิ้วไม่ได้และคิดว่าตนเองยังทำได้ไม่ดีพอหรือไม่ ผู้หญิง ต่างก็ชอบแต่งหน้าทาปากกันใช่ไหมเมื่อก่อนเขาก็เคยคิดที่จะให้นางแต่ก็ลังเลอยู่พักหนึ่งและไม่ได้ซื้อให้นางในที่สุด หากอย่างนั้นครั้งหน้าข้าลองส่งให้นางดูดีไหมเซี่ยผิงกังเอ่ย มุมปากโจเว่ยจงสั่นเทาเล็กน้อยไม่ต้องแล้วของพวกนี้จะให้คนนอกส่งให้ได้อย่างไร มันไม่เหมาะสม ข้าส่งให้เองดีกว่า น่าเสียดายที่เขาไม่ได้สนใจแล้วว่าโจเว่ยจงพูดอะไรในตอนหลังบ้างเขาเป็นคนที่ยึดตัวเองเป็นหลักมาตลอด สนใจก็แต่ความคิดของตัวเองเท่านั้น ถ้าเขามัวแต่สนใจว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรจะไม่เหนื่อยตายหรือ เซี่ยเฉียวเองก็ได้ยินที่เซี่ยผิงกังพูด นางใจเต้นแรงขึ้นมาทันที พี่ชายของนางไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหนอย่างนี้มาก่อนหรือว่าเข้ากับอวีเซียน ตั้งแต่ที่นางกลับไปอยู่บ้านตระกูลเซี่ย นางก็ได้วางค่ายอาคมเอาไว้ทั่วบ้านเพื่อปรับพลังหยินหยางธาตุทั้งห้า แต่ดวงชะตาอันโดดเดี่ยวไร้คู่ของพี่ชายใหญ่นั้นยากที่จะเปลี่ยนแปลงได้และต้องใช้เวลานานในเวลาสั้นๆเช่นนี้คงไม่น่าที่จะได้ผลอะไร นอกเสียจากว่าจะมีของที่มีพลังรุนแรงอะไรมาข่มดวงชะตาของเขา และของที่จะสามารถข่มดวงชะตาโดดเดี่ยวไร้คู่ได้ก็มีไม่มาก หรือไม่ก็ต้องหาคนที่ดวงชะตาแบบเดียวกัน นางไม่ทราบ8อักษรของอวีเซียนหลังจากกลับไป นางจะต้องไปคำนวณดูให้ดีเสียหน่อยแล้ว จริงสิยังมีดวงชะตาของนางเองอีก ตอนนี้นางก็แต่งงานออกเรือนแล้วหากมีลูกขึ้นมาก็กลัวว่าจะรักษาไว้ไม่ได้ นางต้องคิดหาวิธีเอาไว้ก่อนน่าจะดีกว่า ในขณะที่เซี่ยเฉียวกำลังคิดสระตะอยู่นั้นซังโยก็ทำงานเสร็จแล้ว ทุกคนเห็นเขาก็ตกตะลึงไปทันที พื้นฐานของเมิ่งจีฟังนั้นดีจริงๆผิวของเขาขาวสะอาด อวัยวะทั้งห้าบนใบหน้าก็ดูดี เวลานี้เขาสวมชุดกระโปรงสีเขียวดอกบัวรองเท้าพื้นนุ่มประดับด้วยลูกปัดลวดลายนกยูงและดอกพุดตาล คิ้วเรียวยาวราวทิวเขาห่างไกลใบหน้าเป็นสีชมพูระเรื่อราวฤดูใบไม้ผลิงามงดงามจริง เมิ่งจีฟังอ้าปากราวกับมีอะไรจะพูด ไม่ต้องพูดโจวเว่ยจงเอ่ยปากห้ามทันใดจะไม่พูดแบบนี้ดีแล้ว เซียวอวีหลงอดพยักหน้าเห็นด้วยไม่ได้ มันยากที่จะจินตนาการได้ว่าเสียงที่หยาบกระด้างออกมาจากความงามเช่นนี้จะเป็นภาพที่น่าเกลียดน่ากลัวแค่ไหน ดังนั้นปล่อยพวกเขาไปเถอะ เมิ่งจีฟังกรอกตาหนึ่งที แบบนี้ค่อยดีหน่อยหากอย่างนั้นข้าจะให้สะใภ้ใช้เข้าสิงร่างแล้วนะเซี่ยเฉียวเอ่ย ทุกคนพร้อมใจกันพยักหน้า เซี่ยเฉียวหยิบเย็นออกมาพลางพึมพำคาถาเล็กน้อยหลังจากผ่านไปสักพักวิญญาณตนนั้นก็เข้าสิงร่างอย่างราบรื่น จิตวิญญาณของเมิ่งจีฟังก็หลับไหลไปทันที เซี่ยเฉียวไม่ได้กังวลว่าวิญญาณตนนี้จะสิงร่างเมิ่งจีฟังตลอดไปเมิ่งจีฟังเป็นคนที่ยังมีชีวิต พอถึงเวลาเขาจะรู้สึกตัวขึ้นมา แล้วจิตวิญญาณของเขาก็จะขับวิญญาณนางออกมาเอง เจียงจิ้นลู่ไม่เคยเห็นการเข้าสิงร่างมาก่อน ตอนนี้เขาได้เห็นมันกับตาตัวเองแล้ว เขาถึงกับปากอ้าตาค้างไปเลย ในขณะที่เขากำลังตกตะลึงอยู่นั้นก็มีวิญญาณลอยเข้ามาในระยะไกลๆเขาจึงยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ อย่างไรก็ตามมันก็แค่วิญญาณที่ผ่านทางมาเท่านั้นไม่มีอะไรพิเศษแต่เจียงจิ้นลู่กลับรู้สึกหลากหลายอารมณ์ มันทั้งแปลกน่ากลัวน่าตื่นเต้นและน่าตกใจเสียจนเขาไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ ข้อน้อยคารวะทุกท่านชัยเออเหนียงติดตามเมิ่งจีฟังเป็นเวลาหลายวันขนาดนี้แล้ว นางจึงนับได้ว่าเป็นวิญญาณที่พอจะมีประสบการณ์และค่อนข้างรู้มารยาทดีทีเดียว หลังจากที่แสดงความเคารพแล้วชัยเออเหนียงก็แย้มยิ้มและนั่งลงเพื่อรอดื่มกิน นางอยากจะเป็นคนไม่มีศีลธรรมดูบ้าง ดังนั้นวันนี้นางจึงไม่ต้องทำงานใดๆ แค่รอสัมผัสประสบการณ์ที่ได้รับการปรนนิบัติรับใช้จากคนอื่นก็พอแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ